สวัสดีค่ะ ช่วงแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะยี่ห้อ มาสด้า แฟมิลี่ ซุปเปอร์แคป นะคะ คันนี้เป็น Mazda น้อยนะคะ คันนี้มือเดียวป้ายดำเลยนะคะ สีรอบคันถือว่ายังสวยงามเลยนะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ มีสติกเกอร์แต่งหล่อรอบคันเลยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ รถปี 2536 นะคะ เครื่อง 1,400 cc นะคะ 5 เกียร์นะคะ คันนี้เครื่องดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ขับทางไกลได้สบายนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ รถวิ่งน้อยมากๆนะคะ ห้องเครื่องแห้งมากๆเลยนะคะ ดูจากภาพนะคะ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ แคสซีสวยนะคะ แคสซีไม่มีผุนะคะ รถรอบคันไม่มีผุนะคะ ภายในก็สวยนะคะ ภายในสะอาดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพช่วงล่างกันนะคะ ได้ยางอะไหล่ไปด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ยางก็ยังดีนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แคสซีสวยๆเลยนะคะ คันนี้ภาษีพรบปี 2568 นะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ คันนี้โดยรวมแล้วถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ เหมาะกับไว้ขับไปตลาดไว้ขับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ น่ารักน่ารักนะคะคันนี้ เจ้าของเปิดราคาเบาๆอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำปางนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 086-978-8937 ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ